ก็สวัสดีทุกคนด้วยเนาะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาพูดอะไรเยอะแล้วแหละ อันนี้ผมก็จะมาขอโทษเรื่องที่เราไม่ลงคลิปกันเนาะ สถานการณ์ตอนนี้มันก็รู้สึกว่า เราก็ต้องใส่แมสในบ้าน จริงๆมันเรื่องเศร้ามากเลยนะในบ้านผมอะ ผมออกไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนในครอบครัว ของผมเนี่ยไม่ค่อยสบายเนาะ ใช่ไหมก็ต้อง ไม่ควรออกเนาะ เผลอๆโควิดอยู่ข้างนอกตลอดนั่นแหละ ก็เชื้อโควิด ที่อยู่ตอนนี้ก็ขอให้คนสู้ๆนะสู้ต่อไปเนาะถึงมันยังไม่หายก็ตามเถอะ ผมก็จะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนะ แต่ก็คือ ผมก็กำลังหา mod เกมอะไรมาทำกันอยู่เนาะก็กำลังลง mod อยู่เนาะ เราให้ดูกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะทุกคน โอเคถึงจะมีแค่นี้แต่ก็ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิป สวัสดีครับ ขอบคุณ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ200แบบ200 subscribe ด้วยนะเพราะว่า ผมก็ดีใจแล้วแหละไม่ได้ลงคลิปหลายวัน หายไปประมาณ2 เดือน 3 เดือนนั่นแหละ ผ่านไปปีนึงแล้ว แล้วก็จะกลับมาลงคลิปกันอีกนะ ตอนนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย